มายลูก แม่เอาน้ำมาให้มายกินนะลูก
ขอบคุณนะคะแม่
อื ม อืม ไม่ได้เรื่องเลยแม่ มายครับนี่ผมเอาน้ำมาให้นะมีทั้งน้ำเย็นน้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำอุณหภูมิห้องและก็น้ำแร่ด้วยครับ
ใครเคยเห็นสามีแข่งกันดูแลภรรยากับแม่ของตัวเองบ้างไหมคะ ทีม คุณช่วยไปเปลี่ยนผ้าห่มให้ลูกหน่อยสิ
อืม
มายลูกเดี๋ยวแม่ขึ้นไปเปลี่ยนให้เองนะลูกปล่อยให้ไอ้ทีมมันทำงานไปเถอะงานมันเยอะ
ไม่ได้ครับแม่ เขาเป็นลูกผมนะครับอีกอย่างเนี่ยเปลี่ยนผ้าเนี่ยผมก็ต้องเปลี่ยนด้วยตัวผมเองการทำสิ่งดีๆแบบนี้อาจทำให้ผมเนี่ยดูเท่ขึ้นและผมเนี่ยคงจะเป็นพ่อที่เจ๋งที่สุดในย่านนี้เลยโอกาสดีๆแบบนี้ผมให้คนอื่นทำไม่ได้หรอกครับแม่เอามาครับ
หืมไอ้ทีมฉันก็แค่อยากจะช่วยเท่านั้นเอง
แม่ครับมันเป็นเรื่องครอบครัวของเราสามคนนะครับหมายเลขสี่แบบแม่นิ่งไว้ก่อนดีกว่าครับอย่ามาขัดขวางการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผมกับลูกสาวเลยขอตัวนะครับ
โอ๊ย ทีม พาฉันไปเข้าห้องน้ำหน่อยสิ ทีม โอ๊ย
ไม้ ไม้ลูกไม่ต้องไปปลุกไอ้ทีมมันหรอก อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่พาไปเองลูก
เฮ้ย แม่จะพาไปได้ไงครับผมเป็นสามีไม้ตัวเลือกแรกเนี่ยต้องคือผม
ทำไมต้องเป็นแกด้วย
เอ้าก็ผมเป็นสามีไม้ไงแม่เดี๋ยวผมพาของผมไปเองได้ไม้ไปตื่นแล้ว
เออเออเออค่ะ
อ่ะ ไม่ โอ๊ย
นี่แกอย่ามาทำลายความสัมพันธ์แม่ผัวลูกสะใภ้สิวะแกดูแลคนหลังคลอดเป็นหรือไงแกรู้ไหมว่าการดูแลคนหลังคลอดปีแรกมันลำบากมากนะ
ก็เพราะผมรู้ไงครับแม่ว่ามันลำบากมากอะผมก็เลยต้องแย่งทำเพราะมันคือหน้าที่ของสามีและก็หน้าที่ของพ่อที่ผมหนีไม่ได้ แม่ลืมไปแล้วเหรอครับตอนนั้นที่แม่ไปช่วยพี่เอ็มเนี่ยเพราะแม่อยากแบ่งเบาให้เขาสุดท้ายพี่ตองก็ป่วยแล้วเขาก็หย่ากันอ่ะแม่ลืมไปแล้วเหรอครับ
นี่คุณ ที่ทำไมคุณเข้าห้องน้ำถึงไม่เอาฝาชักโครกขึ้นก่อนน่ะนี่มันเลอะหมดเลยนะ
เออเรื่องเล็กแค่นี้เองเดี๋ยวผมไปทำเองแหละ
ตองไม่เป็นไรหรอกลูกเดี๋ยวแม่จะเช็ดให้สะอาดเองนะลูกนะ
คุณ ทำไมไม่ไปอาบน้ำก่อนล่ะ
คุณผมทำงานมาเหนื่อยนะ ผมก็ไปอาบเองแหละ
คุณ คุณ ฉันปวดท้องมากเลยอ่ะ คุณพาฉันไปโรงพยาบาลหน่อยสิ คุณ คุณอย่าเพิ่งนอนสิคุณ
นี่ตองแกจะโวยวายทำไมเดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกชายฉันต้องไปทำงานแต่เช้านะ
แม่คะ ต้องปวดท้องจริงๆค่ะ
ตองเดี๋ยวแกขึ้นไปนอนมันก็หายเองแหละโอ้ยเรื่องแค่นี้แกจะไปโรงพยาบาลทำไมเดี๋ยวคนอื่นเขารู้เข้าเขาก็หัวเราะเยาะเอาอีกอย่างนะจะไปตรวจมั่วๆซั่วๆก็ไม่ได้หรอกโอ้ยไปเดี๋ยวขึ้นไปนอนก็หายเองแหละไป
คุณแอบทำอะไรลับหลังผมอยู่หรือเปล่า ผมถามคุณเนี่ยได้ยินไหม
คุณพูดอะไรของคุณนะ คุณอย่ามาใส่ร้ายพูดจามั่วซั่วแบบนี้สิ ฉันไม่สบาย แล้วฉันก็จะไปโรงพยาบาลแต่แม่คุณเขาไม่ยอมให้ฉันไปไง ฉันก็เลยต้องไปเองอะ
นี่คุณอย่ามาโกหกผม เมื่อวานเนี่ยแม่ผมบอกว่าคุณน่ะไปกับผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้
ก็ฉันเรียกรถมารับไง ฉันไม่สบาย แล้วฉันก็ต้องไปเองแค่นี้คุณไม่เข้าใจเหรอ
นี่ ทั้งสองคนใจเย็นก่อนนะคะ
ใช่ใจเย็นก่อนนะครับค่อยๆคุยกัน
ไปค่ะพี่ตอง เข้าไปข้างในกับไมค์ก่อนนะคะ
อ่ะส่วนพี่มานี่ก่อนเลยมาใจเย็น
พี่ตอง นั่งก่อนนะ ใจเย็นก่อนนะคะ
ไม่ พี่ก็แค่จะกลับบ้านไปหาแม่พี่ แต่พี่ขอตั้งหลายครั้งพี่ไม่เคยได้ไปเลยสักครั้งอะ พี่ก็แค่คิดถึงแม่พี่อะไม่
มายเข้าใจนะคะพี่ตอง พี่อย่าเศร้าไปเลยนะคะ เดี๋ยวมายกับทีมจะพาพี่ไปหาแม่เองนะ นะคะพี่
ตั้งแต่พี่คลอดลูกมานะ พี่ก็โดนแม่เขาขัดขวางทุกเรื่อง ยิ่งแม่เขาพยายามทำแบบเนี้ย พี่ยังรู้สึกว่าตัวเองโดนกีดกันน่ะ พี่กับเอ็มนะ เราแต่งงานกันอยู่ด้วยกันมาตั้งนานพอมีเรื่องแบบนี้เข้ามามันก็ทำให้เรารู้สึกอึดอัดอะ แต่ไม่รู้ไหม ว่าพี่พูดอะไรไม่ได้เลยนะ พี่ทำได้แค่เก็บทุกอย่างเอาไว้ในใจอะ จะพูดอะไรออกมาก็พูดไม่ได้ จนบางทีนะ พี่ยังรู้สึกเลยว่า พี่เหมือนไม่ใช่ภรรยาของเขาอะ พี่เหมือนเป็นใครก็ไม่รู้ที่อยู่ในบ้านของเขาก็แค่นั้นเองอะ
นี่คุณพูดว่าอะไร
ทำไมอะ ฉันพูดอะไรผิดเหรอ คุณไม่เคยสนใจลูก แล้วก็ไม่เคยคิดที่จะดูแลฉันกับลูกเลยสักนิด คุณยังเรียกตัวเองเป็นผู้ชายได้อยู่อีกไหม
นี่คุณพูดบ้าอะไรเนี่ย
เอาสิ คุณอยากจะตบคุณก็ตบเลยนะ แต่ฉันบอกคุณไว้เลย ว่าฉันจะหย่ากับคุณ
แม่ครับ ชีวิตคู่เนี่ยมันคือเรื่องของคนสองคน มันคือหน้าที่ความรับผิดชอบของสามีครับแม่ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ใครเนี่ยก็ไม่สามารถทำแทนได้ครับ แม่บอกว่าแม่สงสารผมแต่แม่เคยคิดบ้างไหมครับถ้าผมปล่อยให้มันเป็นแบบเนี้ยสุดท้ายครอบครัวผมก็จะพังครับแม่ แล้วตอนนั้นเนี่ยแม่ก็รู้ดีนี่ครับ ที่แม่เนี่ยไปช่วยเอ็มแล้วทำให้เขาสองคนหย่ากันเนี่ยก็เป็นเพราะแม่เข้าไปยุ่ง แม่อยากให้เรื่องเนี้ยมันเกิดซ้ำกับผมเหรอครับแม่ เพราะฉะนั้นเนี่ย แม่ควรจะกลับไปอยู่บ้านนอกได้แล้วนะครับ
โอเคโอเค งั้น แม่ก็สมควรที่จะกลับไปอยู่บ้านของแม่ งั้นเดี๋ยวแม่ไปเก็บของก่อนกันแล้วกัน
ทุกคนครับ หน้าที่ดูแลภรรยาเนี่ยก็ควรจะเป็นหน้าที่ของสามี ทุกคนเห็นด้วยกับผมไหมครับ ยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาบอกผมทีนะครับแล้วก็ฝากกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยในการดูแลภรรยาผมด้วยนะครับ ไปไหมไปพักผ่อนดีกว่า บทเรียนจากอดีต จะกลับมาซ้ำอีกครั้ง ถ้าไม่มีใครกล้าหยุดมัน